อ่าอ่า
ก่อนคันว่าย้านยาเบื่อกันเด้อ
เพิ่นยันอย่าเบื่อใช้ประบุญล้อมมึงดูเจ้าล้อมมึงดูฮะ
นี่เพิ่นเพิ่นเฮ็ดแนวนี้เด้ออีหล่าเด้อ
อ่า
นี่
ขันยันอย่าเบื่อเนาะ
ย้านยาเบื่อนี่
<laughs> สาธิต
อืม
สาธิตไอ้เบิ่ง
สาธิตได้นะ
เอ อ
อืม
อิ่มแน่สาธิตอย่าสาธิตได้หลายได้อิ่ม
นี่ตอนนี้ก็แม่นนี่อ่า
<laughs> อ่าเอาเอามาม่ากับขนมไปน้องเพิ่นน่ะบุญ
อืม
อันนี้สาวอ่าพลม่วงพี่น้องเอ้ยอันอ่าน้องเพิ่นมาเล่นน่ะ
อืม
เพิ่น
แล่นลงไปเตะให้เบิ่งดูฮะ
เอาพี่น้องเอ้ยเปิดคลิปมากันเนาะพี่น้องเนาะอยู่บ้านวังคูนพี่น้องเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตเฮา คือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องก่อนสิกลับ อ่าเข้าไปบ้านพักห้องเช่าพี่น้องเอ้ยพอดีอ่าทางอีหลาน้อยเพิ่นมาแต่โรงหำโรงเรียน แต่บ่แม่นคนไทบ้านนี่เลยพี่น้องเอ้ยอ่าอีหลาคนไทบ้านไหนลูกล่ะ บ้านพนม่วงเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขต คือซีเมนผู้ไทยข่อยว่าเพิ่นว่าเพิ่นเป็น เอฟ ซี เพิ่นซั่นว่า อ่าน้องเพิ่นมาแหละเพิ่นมาอ่าจอดเล่นน้ำโดย สบายดีเด้อบ่บุญเด้อโดยเอฟ
ซี สบายดี
ซี รุ่นจิ๋วพี่น้องเนาะ
พี่น้อง ว่า
อ่า
เจ้าเห็นเพิ่นใช่ล่ะ
เห็นอยู่นี่เห็นอยู่เฟซบุ๊กไง
อยู่เฟซบุ๊ก
โดยเอาสบายดีเด้อสบายดี
ไปดี
โดยโอ้ยอยากอาย อ่าโดยผู้ใดเป็นผู้ไทยยกมือขึ้นแน่ ใครเป็นผู้ไทย มีผู้ไทยจะคนอยู่นี่นะ อีหล่าเป็นผู้ไทยบ่
โดย
โอ้เรียนอยู่ปอะไรแล้ว
มหนึ่ง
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 มหนึ่งมาเลยเนี่ย
โอ้มหนึ่งหมดเลย โอ้โดยเลยเนาะ <laughs> นักเรียนเออเพิ่นว่าอ่าอ่าขออนุญาตถามอ่าชื่อหยัง
นางแอ
น้องแอ
โดย
อ่าภาษาผู้เธอนี่เพิ่นเว้าได้ได้ชื่อแอ
นางแอ
โอ้โดยอ่ะพี่น้องไอ้หยอกผู้สาวผู้ไทยผู้สาวสำน้อย อ่ามาเบิ่งทางอ่าทางอ่าเขาเจ้าเตะบานบ่ล่ะ เป็นนักกีฬาเตะบานบ่
อืม
โดย
โดย
โอ้ เดี๋ยวผู้เสื้อขาวๆนี่ได้ชื่อหยังอีล่ะ
แอนนา
น้องแอนนา ทันสมัยขึ้นหลายเติบพี่น้อง ซื้อแอนนานี่ออกฝรั่งฝรั่งน้อยนึงคันว่าภาษาบ้านเฮานี่ก็ยาคุ้มนะพี่น้องเอ้ย อ้าวยาคุ้มยี่ห้อแอนนาว่าซั่น <laughs> เอาหยอกได้อีหล่ะเด้อ อ่ามหนึ่งคือกัน
โดย
อยู่ห้องเดียวกันบ่นี่
โดย
เออ
อ่าเพราะอีเอห้องหนึ่งสองห้องหนึ่งสาม
อุ้ยบ้าบอลแล้ว
โดย อ่ะพูดน้อยๆนี่เด้
ปสอง
ปสอง พี่เหลือกินแคลเจ้า
ขนม
ขนมกินแม่งที่น่ะเนาะ มันถอนมาลูกล่ะ โดย อันนี้ก็อันนี้นี่เอื้อกับน้องบ่
บ่
บ่ อันนี้ก็อันนี้เอื้อกับน้อง โดยอีหล่าซื้อหยังลูก
สนิท
น้องนิด โอ้ตูดมาตูดมาทั้งนั้นนี่อยากอายแน่น้อยนึง เอ้า สบายดีอีหล่ะ
เอานี่นี่ก่อนนี่ก่อน
อันนี้ลูกครึ่งบ่
ลูกตำรวจ
บ่นาง
แม่
ลูกเครื่องบ่ อีหล่าชื่อหยังลูก
ชื่อเอ็ม
น้องเอ็มชื่อคือผู้ชายเนาะ อ่า โดยเป็นนักกีฬาเบิดเลยบ่นี่นะ
โดย
โดย
ผู้เสื้อขาวๆนะคือหยังกระเพบกระเพบอยู่ไปถึกอย่างนั่ง
เออคือ ไม่คือต่อไม่
เอาเวลาเจ้าเตะเจ้าบ่ได้มีเกิบใส่บ่สละ
เด็บบ่เกิด
เตะ เตะตีนเป้า
เตะตีนเปล่า เอาคือคือบ่ใส่รองเท้าซะนะ
บ่มีเกิบ
บ่มีเกิบ
อยากได้เกิบดูมเกิบเตะบาน
เออ โอ้ยอยากได้เกิบเตะบาน อ่ามักบานมีอยู่โรงเรียนมีจักหน่วย
บ่มีมีแต่ของผู้อื่นยืมเขาเตะ
เป็นนักกีฬาเตะบานแต่บ่มีลูกบานเป็นของเจ้าของ
มีครูยุดนี่ในครูยุด
เอ อไปเฮ็ดหยังให้เพิ่นให้เพิ่นยึดนะแต่เก่าเพิ่นคือสนับสนุนแท้เด็กน้อยเตะบาน
อาจารย์
ไปไปเฮ็ดหยังเพิ่นคือยึด
ผู้ชายเตะถือประตูและบ่ได้ถือแล้วและเราเลยยึด
โอ้โดยโดยว่าง่ายไปเตะถึกอ่าห้องเพิ่น
โดย
โอ้เพิ่นก็เลยยึด อ่าบ่เป็นหยังอยากได้ยี่บ่
อยากได้
อยากได้
โดย
อ้าวบ่บ่าวสิซื้อให้
เอา
เอาบ่ มื้ออื่นตอนเที่ยงมาเอาเด้อซันเด้อ
โดย
พักโรงเรียนแล้วแล่นมาโลดมื้ออื่นหั่นน่ะ บ่ต้องขี่รถมาได้แล่นมา
และ
<laughs> เอ้าเป็นนักกีฬาเตะบานเนาะอืมเห็นเขาเจ้าเตะไปนั่นกับมักอยู่บ่นาง
มา
คือบ่เล่นน้ำเพิ่นซะนะ ว่า
ยันเขาบ่ให้มาเตะ
อีหล่าอายุจักปีแล้ว
สิบเอ็ดปี
สิบเอ็ดปี
สิบสอง
อ่าผู้นั้นนี่
เดือนเก้ากาเต็มสิบสอง
อ๋อสิบสองอันนั้นนี่ใช่ละ
เดือนหกเต็มสิบสอง
เดือนหกนี่สิบสอง อ่า ผู้นั้นนี่ค่ะ
สาม
สิบสามเจ้าก็อยู่มสองคือกัน
มหนึ่ง
มหนึ่งเอามหนึ่ง อ๋ออยู่นี่นี่คืออายุไล่เลี่ยกัน
โดย
โอ้โดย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 เอาเห็นเห็นเห็นบ่าวอยู่ทางไหนเห็นบ่าวอยู่ทางไหนส่วนหลาย
เห็นอยู่พี่
อยู่ YouTube หรือว่าอยู่ใน Facebook อยู่ว่า
ยูทูบ ยูทูบแน่เฟซบุ๊กแน่
YouTube โอ้ YouTube Facebook โอ้ยโดยโดยโดย
เราชื่อหยังนะเราชื่อหยังน่ะ
เจ้าก็จะถามฉันก็น้องเพิ่นกับบ่ฮู้นะว่าเนาะ
อ๋อถ้า
เออ
ถ้าติดตามต้องฮู้ได้ฮะ
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าบ่าวสิถามว่าบ่าวนั่นชื่อหยัง
บ่ฮู้บ่ฮู้บ่ฮู้
บ่ฮู้
อ่า
บ่ฮู้แต่เคยเห็นบ่
เคย
เคยเห็นเออ แต่บ่ฮู้ ผู้น้อยๆนี่คือคุ้นๆแต่บ่บ่บุญค่อยคุ้นๆนางน้อยๆนี่นะ
โดย
ไผ
เราเคยมา
นี่นี่นี่ นี่ผู้น้อยเจ้าเคยมาบ่ล่ะ แม่นละเออเคยเห็น เออ
โอ้ยได้เถอะเนี่ย
โดยว่าง่ายๆก็คือเอ่อน้องเพิ่นมา มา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 นี่มายังอีหล่ะมายัง
มา
มา
น้ำปลา มา
มาเฮือนป้า อันพูนว่าเอื้อยพูนว่าเลาะหาควายนะบ่
แม่มาเบิ่งควายมาเบิ่งควาย
เออ
ควายมานี่
บ่เคย ควายมาทางนี้บ่ ชุเจ้าไหนควายชุเจ้าไหน
ควายป้า
แล้วควายป้า เออโดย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 ได้ยังกินข้าวแรง
บ่มีหยังกับต้มมี
ได้ได้ได้ต้มมี
โดย
มีแล้วว่ามีต้มนะ
ยัง
ยังไม่ทันได้มีอ้าวยากมีคอยอีกแล้วบัดที่นี่อ่าโดยโดยโดยอ่าอ่าอ่าอยู่เพื่อนกันจะคนละ
อืมได้น้องสองคน
จะเป็นลูกคนแรก
โดย
เป็นลูกกกอื
โดย
มมีกันสามสามพี่น้อง
โดย
อ่าเจ้าเป็นลูกคนแรกมีน้องอีกสองคน
โดย
อ๋อและอีหล่าเลยสินะ
ลูกกก
มีน้องจะคน
สอง
อ๋อมีน้องสองเออลูกสาวโทนพี่น้องลูกสาวโทนอ่าเอากระเมียนบ่ล่ะอ่าเอาโอเคสนาเดียวอยากได้หมักบานเนาะ
โดย
เอาจากลูก
สอง
เอาสองลูก
โดย
เออเพิ่นเห็นลุงเลยเพิ่นว่าเพิ่นอ่าลุงถามว่าเอ้าอีหล่ามาหยังเห็นแข้งน้องเพิ่นอันผู้นั้นอ่าเป็นแผลย่างกระเพบกระเพบอยู่อ่าเตะบานนักกีฬาเตะบานพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าอยากได้หมักบานมาซั่นว่าอ่าเดี๋ยวบื้นสิซื้อมาให้มาเอาเด้อซั่นเด้อบื้นเด้อขี่รถมาเอาเด้อ
โดย
ประมาณสักอ่าสิบเอ็ด สิบสองโมงจุมเจ้าอันว่าอันอันอันพักเที่ยงประมาณไหนสละ
สิบเอ็ดโมงครึ่ง
สิบเอ็ดโมงสามสิบ
เป็นโมงครึ่งเนาะอ่าน่าจะเดี๋ยวเบ้ามาเลยเบ้าสิแบะซื้ออยู่ตลาดซีปูนให้
โดย
เอาสองลูกเนาะลูกหนึ่งเท่าไหร่
โดย บ่
บ่ฮู้เอาแบบมันดีสุดเนาะ
โดย
โดย
อ่าเอาเตะแบบเล็บตีนแตกแล้วเนาะ
โดย
<laughs> เออเป็นยังไงเอาเอาเอาขอถามเนี่ยเอาเป็นยังไงคืออันมาอ่าเป็นแม่ยิ่งคือมักเตะบาน
เอาให้ชนะ มักเตะ
มักเตะแม่นชุเจ้าบ่เตะอยู่ในทางหั่นน่ะอัน
โดยโดยแม่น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 
แม่นบ่ แม่นบ่เห็นเล่นกันแซวๆนะ
แม่น แม่น
โดย
อ๋อเพราะว่ามื้อนั้นพี่น้องลุงขี่มาหั่นอ่าเห็นอันชุมเขาอีหลาเพิ่นเตะบานชุมเจ้าเนาะ
โดย
โดย
อ๋อโดยบ่ย่านดำบ่นาง
ฮะบ่
บ่ย่านดำ
พอมักเตะบาน
มักเตะบานดำนี่บ่ย่าน
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยสัมภาษณ์คนผู้ไทยก็สิเป็นผู้ไทยนำเพิ่นละบาดที่นี่อ่าผู้ไทยเบิดเลยบ่นี่น่ะ
โดย
อืมบ้านเดียวกันเลย
โดย
โดย
โอ้เอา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 กินอยู่บ่ขนม
กิน
กิน
กิน <laughs> เบิ่งเบิ่งช่วงบ่เป็นแต่กินขนมแต่เจ้า <laughs> กินขนมเนาะบ่ได้กินท่อมแล้วว่ะ
บ่กินกิน
<laughs> เลยเอ่ออันนี้บ่เป็นคนบ้านวังคูนพี่น้องคนบ้าน
พุงม่วง
บ้านพลม่วงทางเข้านี่เนาะลูกเนาะ
โดย
อ่าอ่าอ่าเพราะว่าเพิ่นน้องเพิ่นขี่มาอ่าอยู่นำอ่ามาเล่นเฮือนป้า
โดย
แม่นบ่โดยเอออันนี้คนบ้านพลม่วงสาวพลม่วงพี่น้องหกชีวิตมื้อนี้อ่าใส่แล้วมาบุญมีขนมขนมเหลืออยู่บ่ล่ะมาให้ข่อยแน่หยิบมาแน่หยิบมาแน่อ่าเต้พี่น้องเอ้ย
กินบ่อีล่ะ
กินแล้วมาเอามาเอามาลอยมามาเอา มาเอา
มาเลยแม่
มา อยากอายเลยบุญเนี่ยเราอยากอายนะ
ไป ไปฉันเอามือ
<laughs> เอาว่ามาม่านี่เอาว่ามาม่าเมื่อต้มนะ
เออมาพี่
เอาเอามาเอา มาพี่ลงมา
มามามาอีละ
เพิ่นมื้อนี้เพิ่นอยากอายได้บ่บุญเพิ่นว่าอ่ะ
ได้ สั่งเป็นแท้นี่
โอ้อยากอายบ่ได้ได้ได้บ่ได้ได้ได้บักบานมือนะคันอยากอายนะ
เนาะ นี่
<laughs>
บ่นี่ต้อง
แกะแกะ
แกะเบิ่งก่อนคันว่าย้านยาเบื่อกันเด้อ
อ่าอ่า เพิ่นยันอย่าเบื่อใช้บ่บุญลองมึงดูเจ้าลองมึงดูฮะ
นี่เพิ่นเพิ่นเฮ็ดแนวนี้เด้ออีหล่าเด้อ
อ่า
นี่
คันยันอย่าเบื่อเนาะ
ย้านยาเบื่อนี่
<laughs> สาธิต
อืม
สาธิตไอ้เบิ่ง
สาธิตได้เลยนะ
เอ อ
อืม
อิ่มแน่สาธิตอย่าสาธิตได้หลายได้อิ่ม
นี่ตอนนี้ก็แม่นนี่อ่า <laughs>
<laughs> อ่าเอาเอามาม่ากับขนมให้น้องเพิ่นน่ะบุญ
อืม
อันนี้สาวอ่าพลม่วงพี่น้องเอ้ยอันอ่าน้องเพิ่นมาเล่นน่ะเพิ่นเห็นลุงแล้วเพิ่นอัน
อืม
ลุงถามเพิ่นเพิ่นว่าหมักบานบ่มีแรกบานลุงก็เลยว่า
บ่ เป็นได้ล่ะคืออยากเป็นเตะมักบาน
อ่ะ
มาก
มัก
มัก
มักนำกันเบิดกูคนนี่บ่เตะมักบานนี่
โดย
จิตใจมักติ อืม เฮ้ยคนจักห่อลุงบาดนี่
เออคนละซี่แล้ว
คนละสี่บ่
แม่นคนละซี่แหละ
หนึ่งสองสามสี่ มาอีหล่ามา ขนมขนมเครื่องหนึงเนาะ
<laughs> ขนมเครื่องห่อบ่
ขนมเครื่องห่อ นะ ป๋ามาใส่อีกบาด
เจ้าแจกไปแล้วเว้นบ่
ไปได้ได้
<laughs> เออเอาให้น้องมันก่อนให้อันน่ะ
ให้ให้ผู้ท่านได้กินก่อนเนาะ
แม่นให้ผู้ท่านได้กินอะไรก่อน
เอาอีหล่าอะ
ใจเด้อไอ้คนรอ
ขนมนี่
เอออยู่เป็น
อยู่เป็นได้
อยู่เป็นอยู่เป็น อ่า
อืม
อยู่เป็นพี่น้องอยู่เป็น
เบิ่ง
น่ารักแล้วก็อยู่เป็นอีก
อ่า อ่าอีหล่าอ่ะ
อ่ามาเอาลูกหลานมาแล้ว
มามา อ่า ให้เจ้าคือว่า
<laughs>
อันนี้เอาให้ อันน่ะน้องน้องลาที่ว่าเพิ่นมาจากบ้านอื่นก่อนเนาะ
อ่าสาวนักเรียน แม่นแม่น
ขอบใจได้ก็รอ
นั่นเด้สองคนแล้ว
อ่าอยู่เป็นอยู่เป็น
อ่า
อยู่เป็น
ข่อยฮู้แล้วว่าเพิ่นตัว
<laughs> เออ
มามาอีหลามา
เออ อ่า
อ้าว
ขอบใจ
เลยอันนี้ให้ผู้ที่ว่าเพิ่น มาเล่นก่อนบ้านนี้เพิ่นได้กินเรื่อยแล้ว
มาเล่นพี่น้องมันมาเล่นแมนอันนี้นี่ผู้เพิ่นนี่
เนาะอ่าอีหลาอ่ะตั้งใจเรียนเด้อเรียนเก่งๆเตะบาน
เตะบานพร้อมแนมแง่เกือบก็บ่ได้ใส่ขามุนบ่แหละ
ขาหมุนมาเลย
โดยคันข่อยมีเงินคันข่อยมีงบข่อยสิซื้อรองเท้ามาให้น้องเพิ่นอยู่คนละคู่ละคู่เลย
มาอีหล่าอ่ะ เลย
อ่า
ครบแล้วบ่ครบไปเนาะ
ครบแล้วบ่
เอ
เออ
อ ไอ้ เบิดบาทพี่น้องเอ้ย
ใส่ อื
เนาะ
ม
พอดีกระเทิน
เอาเอามาให้น้องเพิ่นคนน่ะคนนั้นอันห่อมาล่ะมาลูกมา
อืม
จากไหนก็ได้มาแล้วมาแล้ว
มามา
มามาเอาบ่นี่แล้ว
มาเอานี่
มาลอยมา มาลูกมาแล้วมาแล้ว มาลูกมา อ่า
เอา เอา
<laughs> เดือเกินเจ้ากระดา <laughs> อ่าเลยเอ
ไปกันหัว เอาเอา
อมาเอาเลยลูกแล้วมาเอาแล้ว
คนละอัน สองคนนี่สองอัน
ขอบใจก่อนขอบใจก่อนเฮ็ดอะไรเอื้อยพระเอาเมื่อกี้นี่
อืมเอามาอีหละมา
โดย
อืม
อ่ะอีกสิบสอง
โดย มามักนายมาฮะ
โอ้ยโอ้ย
เมื่อไหร่บ่
ขอบใจเด้อ
โด
โอ้ย
ย มืออื่นพ่อกันมืออื่นพ่อกัน
ขับรถดีๆเด้อ เราซิ่งเด้อ
โดย มาเอาแล้วล่ะแล้วมาลูกมา มาเอาแล้ว
โอ้แซ่บได้ขนมนี่เนาะ อืม
ใช่แหละมาแล้วมาแล้วอีหลามามาเอาลูกมา เอาให้น้องเพิ่นได้บ่บุญ
เอา
อืม
นี่มาไหม มา
อืมนี่เห็นบ่นี่ย่างเพอเพอมาโดย อ่า ใช้อีหลามาแล้วลูกมา เอาเอาเร็วเร็ว อ่า
ไปมันหมดแล้วนี่ เดี๋ยวสามห่อสุดท้ายแล้วนี่
ใจ
เอา
โดย
ใจ
เอาเลยเอา
เอามักละมาเอาเอาเจ้าเอาบ่นี่ ฮะโดย
สองห่อสุดท้าย
โดย
เบิดบาทนี่
เดี๋ยวพูดน้อยๆนี่บ่บุญ
เอาล่ะกินอีก
กลับเป่าเห็นบ่ส่งกับบ่ได้ใส่ได้หั่น
อืม อืม
โดย เอ
มันขี้ตัวนี้นะ
อมันขีกบ่แกะไหมอีกบ่
มันเบิดบาท
มันเบิด
อืมเบิดแล้วพี่น้อง
เอา พี่น้องเอ้ย
มันมีแล้ว
ยามค่ำๆแรงๆน้องเพิ่นบ้านวังคูนเนาะพี่น้องเนาะพอดีลุงก็ อ่าอ่าทายนี่เนาะนึงมาลำดับแรกเลยน้องเพิ่นมาขอหมักบานน้ำลุง ขอลูกลูกชุดบอล เพิ่นบอกว่า อ่า อ่า
โอ้จะเตะแม่นเนาะ
เออ เออ
โอ้
เราเราขอหมักบานเขาเอาให้เราเตะให้เลย
อืม
อ่าเอาเนาะเห็นเนาะ
เตะแม่นอย่างนี้เนาะ
ได้เบิดสุคนแล้วล่ะว่า นะได้เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเอามาที่นี่ก็
แล้ว
อ่าเรื่องน้ำมาบุญเนี่ยค่อยเอ่อตอนแรกว่าสีขอน้ำมันว่า อีสาวอีหยังนะสาว สาวผู้ไทยบ่สาวผู้ไทยค่อยก็เลยว่ายันมามัน อาเรื่องไฟเรื่องหยังมันอยู่น้ำยาเพิ่นน่ะยันมันยากค่อยก็เลยอ่าไปติดต่อทางบ้านนี่เพิ่นสิลงไปแก้น้ำเซมาให้ค่อย
อืม่ แม่นเอาแบบนั้นดีกว่า
แม่นเอาแก้น้ำเซมาให้ค่อยแล้วค่อยก็เลยว่าให้เพิ่นห้าแสน
อ่า
ห้าแสนแก้เบิดมือเท่าแล้วเราว่ะ ถือว่าโอเคเนาะค่อยว่าเนาะ
เขาทำเนื้อตอนคือเขาอยู่พุ่นแล้วอยู่พุ่น
อ่า แม่น แม่น
เจ็ดแปดแสนไป
เจ็ดแปดแสนอันนี้เราเบิดมือนะห้าแสนก็ถือว่าโอเคพี่น้องทุกอย่างนี่ก็คืออยู่น้ำเพิ่นหมดเลย อ่าเฮาก็มีแต่ว่าถ้าเจ้าน้ำแล้วจ่ายค่าน้ำแล้วก็ซื้อที่ซื้อทาง
อืม
แล้วก็เดินทางลงไปบืนเนาะบ่บุญเนาะ
โอ้ย
เจ้าจักสิจักมุงพี่น้องอันนี้ก็ยังบ่บ่ได้รับปากว่าสิ อ่าเมื่อจักมุงเพราะว่ายันอาจสิ อ่าเพื่อเก็บการเก็บงานแล้วอาจสิค่ำอยู่
เยอะมัน
อ่าเพราะว่ากัน เฮาสิอันว่าว่าเท่านั้นมุงเท่านี้มุงมันก็เว้าบ่ได้เนาะบ่บุญเนาะ
โอ้ย
มื้อนี้ก็มาว่านบางคูนมาแจ้งข่าวดีทั้งเอ้ยเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่าจังได๋เขาอันอันมาม่าแล้วก็ขนมที่แจกไปก็ต้อง อ่ากราบขอบคุญขอบคุณทาง อ่าพ่อซิมพี่น้องแล้วก็แม่
มันไม่ได้
แม่ธิดาเนาะพี่เนาะอ่าสองอ่าผู้ใหญ่ใจดีอ่าสองคนอ่าครอบครัวเพิ่นพี่น้องเอ้ย ต้องขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะอ่าพ่อกับแม่เพิ่นให้ลุงมา อ่าสดซอยพี่น้องก็ขอให้เพิ่นเจริญในหน้าที่การงานลำๆรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องเอ้ย
ให้ท่านได้กินอยู่นี่
ขอให้เพิ่นมีความสุขบักลาเอาเลยบ่
มีคนกินไม่ได้เนาะ เอาไปแล้ว
ผู้ใหญ่น่ะ ได้เลยบ่เจ้าน่ะ
ได้แล้ว
ได้เลยบ่
มันเหลือห่อเดียวชุดท้าย
เออ อันเด้พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน้อยๆน่ะมาแม่หำมาแม่ มาเตะบานนะบุญนะเด็กน้อยบ้านนี่ก็มักออกกำลังกายคอยว่าอยู่มีแต่คนหุ่นดีๆอ่าเจ้าก็จะกินหลายๆได้บุญได้กินหลายมันอ้วนมันเป็นหยังเฮากินนะ
บ่กินสองห่อนั้นข่อย
มันได้สองห่อนะอ้วนได้
ปกติข่อยก็ไม่ได้กินแล้ว
แม่ก็เชื่ออยู่หิวเข่าอีกคนว่าเออมาบักนายมามามานี่ลูกหลานมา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  อ่าเฮือนเฮือนพ่อใหญ่นั่นอยู่ใส่ได้จะบอกเมื่อกี้นี่จะบอกเมานะ เฮือนพ่อใหญ่อันนั้นน่ะ อยู่อยู่ใส่นะ ไกลบ่ล่ะ
ไก
เออ
เออปู ไปทางทางไง
เออโดยโดยโดยเอาเอาขนมให้เอาเอาว่าขนมนี่เอาสบายดีพี่น้องแน่นาย
สวัสดี
โดยป๊อปั่นในห้อยบ่บุญเนี่ย
โอ้ในห้อยทมินนี่นี่นะ
โดยเอาไว้เอาน้ำบาวพอดีขนมแล้วล่ะแล้ว
เจ้าว่าเจ้าจักปี
หนึ่งปี
อ่า
<laughs> เออ
เป็นเครื่องเนาะ
เออ
เป็นเครื่องป่ะ
<laughs>
อีที่ได้นี่เป็นเครื่องก็ได้
บ่ได้บ่บ่ยอมบ่เออ เป็นนักมวยคือคนว่าแบบเนาะนักมวยตันนะเป็นนักมวย
เนาะ ตันครับ เป็นบ่หำนักมวยเป็นบ่ ชกมวยนี่ เป็นบ่
บ่เป็น
อยากเป็นยังจ้ะ
เออ
อยากเป็นในบ้านบ่
โดย
เอออยากเป็นในบ้าน
<laughs> บติน้องเพิ่นพี่น้องเพิ่นเป็นในบ้านหาเงินง่ายเพิ่นว่า เอาน้องบบุญน้อยสำหรับคลิปนี้ก็ลุงกับบ่บุญต้องขอเดินทางเข้าไปหาหม่องพักหม่องเซาก่อนเด้อพี่น้องเด้อบาดที่นี่ก็ได้
เลย โดยมืดอ่ะ
เพราะว่ามากับพาเอาแลนมาทั้งนี้เลยพี่น้องเพราะว่าลุงก็ ย่านว่ามาอ่าเรื่องซื้อที่ซื้อทางย่านเคลียร์บ่ได้นะแต่ว่าบัดนี้สบายใจละ เรื่องซื้อที่นี่คือแปดล้านกีบพี่น้องแล้วก็เจาะน้ำนั่น อ่าหกล้านเจาะใส่ไหลแต่ว่า เขาใส่ไหลเลยเขาเขาบ่มีไฟแต่เขาสิเอาจังได้บ่บุญนี่บ่
จะใส่ถิ่มไว้
ใส่ถิ่มไว้เนาะ
คือว่า มีแต่มีแต่บ่ใช้ มีแต่ปะไว้แต่ว่าเพิ่นพร้อมใช้ได้
อ๋อแบบว่าเขาซื้อไหลมาให้เพิ่นเอาเอาไหลป้าไว้ก่อนเนาะ
อ่า
อ่าเจาะทั้งไหลทั้งอย่างนี่หกล้านนี่คือเอาไหลมาเก็บไว้ก่อนเนาะ
แม่น มีแต่แนวนั้นแหละให้เพิ่นโยกเอา
อ่า แล้วก็ ให้เพิ่นโยกเอาบ่
แม่นมีไฟมีหยังก็ให้เพิ่นใช้
เออเอาคันเจาะโยกนะเพิ่นเพิ่นคิดต้องคิดราคาอีกต่างหากได้ตัวโยกนะ
บ่
ไหลพร้อมโยกพร้อมเด้
อ๋อ
อ่าคันมาเขาใส่ไหล
มันบ่แม่นท่อมันบ่ได้ท่อตัวเดียวบ่
บ่ได้
อ๋อ
มันมันไหลนี่มันบ่ได้มีท่อมันมีท่อตัวเดียวขึ้นมา
ท่อน้อยอย่างเดียว
แม่นคันโยกนี่มันมีอันนี้ โดย
อืม
เอาไปซะบุญไป
ไปๆเนาะ
เพื่อบ่เป็นเป็นการเสียเวลาพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ลุงก็ต้องอ่าขอบคุญขอบคุณขอบมุกขอบใจพี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเมื่อนี่ก็หาเกือบใส่นี่ก็พอแห้งเมื่อแรงนี่ก็ได้ สละแม้แต่เกือบตัวเอง เอ้าขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเจริญเจริญในหน้าที่การงานในศีลในธรรมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสบายดีเด้อพี่น้อง